วันนี้สัญญาณจากจักรวาลกำลังบอกคุณอย่างชัดเจนว่าการเดินทางของการเยียวยาได้เดินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คุณไม่ได้อยู่ในวังวนเดิมๆอีกต่อไป พลังที่คุณสร้างขึ้นจากการรักและเคารพตัวเองกำลังปลดล็อกเส้นทางใหม่ที่จะนำพาความรักที่แท้จริงเข้ามาสู่ชีวิต แต่จำไว้นะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะก้าวเข้ามา คนที่เข้ามาหาคุณต่อจากนี้ต้องแสดงให้เห็นต้องทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาคู่ควร เพราะพลังงานที่คุณเปล่งออกมานั้นบอกชัดเจนว่าฉันรักตัวเอง ฉันดูแลตัวเองได้ทั้งร่างกายและหัวใจ และถ้าใครคิดจะมาเล่นๆ รับรองได้เลยว่าคุณจะเขี่ยออกไปอย่างง่ายดายโดยไม่ลังเล คุณรู้คุณค่าของตัวเองว่าสูงแค่ไหน คุณอ่านพลังของผู้คนได้ในทันทีว่าใครจริงใจ และใครเพียงแค่ผิวเผิน คุณไม่ยอมให้ใครพรากเวลาหรือว่าดูดพลังไปจากคุณอีกแล้ว เพราะคุณรู้ว่าเวลาและพลังชีวิตของคุณนั้นมีค่ามากเกินกว่าจะเสียไปกับสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐาน นี่คือพลังอำนาจที่แท้จริงของคุณ การรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่คู่ควร และเลือกเพียงสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจและคุณค่าภายใน พลังนี้นะคะกำลังดึงดูด New Love เข้ามาหาคุณ คนที่ไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มช่องว่าง แต่ว่าเป็นคนที่มีทัศนคติแล้วก็พลังงานที่เสมอกันค่ะ คนที่พร้อมจะสร้างความรักบนรากฐานของความจริง ความดีงาม และก็ความเท่าเทียม และเมื่อความรักครั้งใหม่นี้มาถึง มันจะไม่ใช่แค่ความโรแมนติกค่ะ แต่มันคือการพบเจอที่หัวใจสองดวงต่างยอมรับ ยกย่องและสะท้อนคุณค่าอันงดงามซึ่งกันและกัน จงยืนหยัดจงภาคภูมิใจ จงปล่อยให้พลังรักตัวเองนำทาง เพราะวันนี้คุณไม่ได้แค่รอคอยความรักนะคะ แต่คุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดความรักในระดับที่คู่ควรกับตัวคุณที่สุดแล้ว